ขายของเราก็อยากจะนำเสนอประโยชน์หรือด้านดีๆของสินค้าเราให้ลูกค้าเห็นจริงไหมแล้วมันผิดตรงไหนล่ะคุณโจ มันผิดตรงไหนแต่ถ้าผมบอกว่าการนำเสนอแต่ข้อดีอย่างเดียวได้ยอดขายน้อยกว่าการนำเสนอข้อเสียใส่ไปด้วยคุณจะว่าไงครับผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะครับให้บอกข้อเสียของสินค้าเนี่ยนะคุณโจแล้วแบบนี้ใครมันจะมาซื้อสินค้าฉันเนี่ย <laughs> บอกข้อเสียไปแล้วใครมันจะมาซื้อสินค้าเราวะจริงไหมคิดแบบนี้ไหมคุณกำลังคิดแบบนี้อยู่ใช่ไหมฮะแต่ถ้าผมบอกว่าแค่ลองเติมข้อเสียลงไปสักนิดหน่อยมันจะทำให้คุณขายของได้ดีขึ้นคือการพูดถึงข้อเสียของสินค้ามันทำให้ขายดีขึ้นได้เพราะ3ปัจจัยฟังดีๆนะ 1. มันคือการสร้างความน่าเชื่อถือเมื่อคุณพูดถึงข้อเสียของสินค้าแสดงว่าคุณไม่ได้พยายามปกปิดอะไรลูกค้าและคุณเองก็มีความมั่นใจในสินค้าของตัวเองมากพอที่จะยอมรับข้อเสียเหล่านั้นซึ่งมันทำให้ลูกค้าเชื่อถือคุณได้มากขึ้นถูกต้องไหม 2. มันคือการสร้างภาพลักษณ์ที่สมจริงเมื่อคุณพูดถึงข้อเสียของสินค้าแสดงว่าคุณไม่ได้พยายามขายสินค้าเกินจริงไม่ได้พยายามจะ overclaim เขาไม่ได้พยายามจะโฆษณาสรรพคุณที่มันเวอร์วังเกินไปซึ่งทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจกับความจริงใจของคุณและรู้สึกสบายใจที่จะซื้อสินค้าจากคุณผมเชื่อว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าลูกค้าเวลาซื้อสินค้าทุกประเภทเขารู้อยู่แล้วว่าสินค้าแต่ละประเภทมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียถูกต้องไหมไม่มีสินค้าชิ้นไหนเราที่จะมีข้อดีไปทั้งหมดเหรียญมันก็มี2ด้านคุณคิดว่าลูกค้าไม่รู้เหรอลูกค้ารู้เพราะขนาดตัวคุณเองเวลาไปซื้อของคุณรู้ไหมคุณก็รู้แต่ถ้าสิ่งนั้นเกิดจากฝั่งลูกค้าลูกค้าจะเกิดปฏิกิริยาต่อต้านแต่ถ้าคนขายมันดันบอกมาเองล่ะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมและปัจจัยที่3มันช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจได้ดีขึ้นเมื่อลูกค้าทราบถึงข้อดีและข้อเสียของสินค้าของคุณแล้วจะช่วยพวกเขาตัดสินใจซื้อได้ง่ายกว่าเพราะพวกเขาสามารถเปรียบเทียบชั่งน้ำหนักระหว่างข้อดีและข้อเสียได้เพื่อเลือกสินค้าที่เหมาะกับตัวเองไงฮะโอเคไหมแต่ทีนี้มันมีนิดนึง คือการใช้เทคนิคเนี้ยผมมีข้อควรระวังไว้ให้คุณใช้ด้วยนั่นคือการพูดถึงข้อเสียของสินค้าชิ้นนั้นเยอะเกินไปคุณไม่ควรเน้นข้อเสียมากเกินไปเพราะอาจจะทำให้ลูกค้ารู้สึกลังเลที่จะซื้อสินค้าคุณได้เฮ้ยทำไมข้อเสียมันมีมากกว่าข้อดีวะโอเคไหมเพราะฉะนั้นวิธีใช้เทคนิคนี้ข้อควรระวังควรเน้นข้อดีของสินค้าให้เยอะกว่าและพูดข้อเสียของสินค้าเพียงเล็กน้อยก็พอเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและสร้างภาพลักษณ์ที่ดูสมจริงให้กับสินค้าชิ้นนั้นเคล็ดลับเวลาคุณจะพูดถึงข้อเสียแล้วให้สินค้าชิ้นนั้นมันขายดีขึ้นวิธีการคือให้คุณพูดข้อเสียนั้นแล้วตามด้วยข้อดีแทนหมายความว่ายังไงฮะยกตัวอย่างนะครับผมขอยกตัวอย่างเช่นสมมุติผมจะขายตู้เก็บของโอเคไหมผมจะขายตู้เก็บนึกถึงตู้เก็บของเป็นตู้เหล็กอะไว้เก็บของเคยเห็นเนาะนึกถึงไอ้ตู้นั้นน่ะให้ดีทีนี้ตู้เก็บของผมจะนำเสนอว่าตู้เก็บของของเราเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าเจ้าอื่นจริงๆแต่ทางเราเนี่ยก็พยายามทำให้มันเบาที่สุดแล้วเหตุผลที่สินค้าของเรามีน้ำหนักมากกว่าคนอื่นเพราะว่าเราได้เสริมแก่งนะครับเสริมชั้นเหล็กของมันไปถึง10ชั้นโดยที่น้ำหนักมันเพิ่มมา 200 กรัม มันเลยหนักกว่าของคนอื่น แต่มันก็แลกมากับการที่ตู้เก็บของของเราสามารถป้องกันการกระแทกได้ดีขึ้นถึง 100 เท่าเลย แม้จากการทดสอบของเราจะโยนลงจากตึก 10 ชั้น ตู้นี้ก็ยังไม่เป็นอะไรเลย คุณรู้สึกยังไงกับข้อเสียที่ผมพูดไปบ้างอ่ะลองบอกผมสิครับ ผมบอกข้อเสียไปนะ ถูกต้องไหมเห็นไหมเห็นไหมว่าผมบอกข้อเสียมันไปนะ แต่คุณรู้สึกว่าไอ้ตู้เนี้ยถ้าคุณต้องการตู้สักตัวหนึ่งเนี่ยที่มันปลอดภัย คุณสนใจตู้ผมเมื่อกี้ไหมถ้าคุณต้องการใช้ตู้อะตัวนี้ก็จะกลายเป็นโจทย์หนึ่งที่อยู่ในใจคุณแล้วอาจจะเป็นโจทย์แรกๆด้วย เห็นไหมว่าการที่คุณบอกข้อเสียมันแสดงถึงความจริงใจ หลังจากนั้นครับคุณให้เหตุผลไปเลยว่าที่มันเกิดข้อเสียนี้ขึ้นมา เพราะอะไร และข้อเสียนั้นครับมันต้องแลกมากับประโยชน์อะไรบางอย่างที่มากขึ้น หรือมากกว่าคู่แข่งด้วยนะ ที่จะทำให้ลูกค้าของคุณได้ประโยชน์ มันมีข้อเสียชิ้นนี้ขึ้นมา ปึ้งขึ้นมา เฮ้ยทำไมมันถึงมีข้อเสียชิ้นนี้อ่ะเพราะว่ามันต้องทำให้เกิดประโยชน์อะไรบางอย่าง อย่างเงี้ยลูกค้าจะรู้สึกรับได้ รู้สึกว่าเฮ้ยคุณจริงใจที่กล้าบอกเขา แล้วเขาจะรู้สึกว่าไอ้ข้อเสียชิ้นเนี้ยมันก็ต้องมีนะ มันสมเหตุสมผลอยู่อย่างเมื่อกี้เนี่ยมันเสริมเหล็กเข้าไปแบบ10ชั้นน่ะมันก็ต้องหนักขึ้นเป็นธรรมดา เนี่ยเขาพยายามทำให้เบาที่สุดแล้วเนี่ย แต่มันหนักขึ้นก็ไม่เป็นไรนี่ แต่มันได้ความแข็งแกร่งมาตก10ชั้นก็ไม่เป็นไร เห็นไหมนี่คือการเปลี่ยน แม้ว่าเราจะนำเสนอข้อเสีย แต่ถ้าเราพูดแบบนี้นำเสนอแบบนี้ ลูกค้าที่ฟังจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นข้อเสีย แต่เขาจะรู้ว่าเอ้ยเราพูดจุดที่มันไม่ดีของสินค้าออกมานะ แต่เขาจะรู้สึกว่ารับได้ยังสนใจสินค้าอยู่ แล้วทำให้เราที่นำเสนอขายสินค้า ดูเป็นคนที่จริงใจมากขึ้น เก็ตปะคือไม่ว่าคุณจะหันไปทางไหนอะร้านนู้นก็นำเสนอแต่ข้อดีร้านนี้ก็นำเสนอแต่ข้อดี มันเหมือนกันไปหมดเลยอะแต่ถ้าคุณโผล่โพล่งออกมา เอ้าไอ้ร้านนี้แม่งมาแปลกว่ะแม่งนำเสนอข้อเสีย แต่พอคุณนำเสนอข้อเสียปุ๊บอย่างที่ผมบอกพูดข้อเสียปุ๊บแล้วบิดมันเชื่อมมันให้ไปหาข้อดีให้ได้ การนำเสนอคุณจะแปลกเลยนะ แล้วลูกค้าจะรู้สึกว่าร้านนี้ทำไมมันแบบมันดูโดดเด่นขึ้นมาจังเลย อยากได้ไหมอยากเป็นร้านแบบนี้ในใจลูกค้าไหมคือจริงๆคุณรู้อยู่แล้วสินค้ามันมีข้อเสีย กับผู้ขายที่อยากจะปกปิดข้อเสียไว้กับผู้ขายที่เปิดข้อเสียออกมาเลย แล้วเปลี่ยนข้อเสียนั้นให้เป็นข้อดี คนไหนมันน่าเชื่อถือกว่ากัน คนที่มันพยายามปิดบังอะไรบางอย่างเอาไว้ กับคนที่มันเปิดออกมาเลยอ่ะถูกต้องไหมผมบอกแล้วว่าตอนนี้พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปแล้ว พฤติกรรมของผู้บริโภคพยายามจะซื้อกับคนที่เขารู้สึกว่าเขาไว้ใจ คนขายที่ดูจริงใจโอเคไหมมันมีงานวิจัยหนึ่งออกมาบอกว่า ตอนนี้ลูกค้าส่วนใหญ่มีแนวโน้มจะซื้อกับบริษัทที่ทำกิจกรรมเพื่อสังคมให้สังคมมากกว่าบริษัทที่ไม่ทำด้วย เห็นไหมว่าเอ้ยลูกค้าเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว วิธีการคิดของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างพอผมนำเสนอแบบนี้การนำเสนอของผมดูจริงใจขึ้นเลยถูกต้องไหมไม่โฆษณาเกินจริงถูกต้องไหมฮะอยากซื้อไหมคุณไม่ได้รู้สึกเลยใช่ไหมครับว่าตู้เก็บของที่ผมนำเสนอไปมันไม่น่าซื้อแต่กลับกันด้วยซ้ำคุณอยากได้มันมากขึ้นด้วย จริงไม่จริง อันนี้แค่การนำเสนอเพียงแค่จุดเดียวนะแต่ถ้าผมนำเสนอจุดมากกว่านี้อีกและผมรู้จุดที่คุณต้องการซื้อตู้เก็บของมากขึ้นกว่านี้อีกผมว่าคุณจะอยากได้มากถูกต้องไหมอ่ะยกอีกตัวอย่างหนึ่งเอาจากคอร์สของผมก็ได้จากคอร์สออนไลน์โพสต์ขายเป็นเห็นเงินแสนอ่ะสมมุตินะคอร์สนี้ปกติเวลาคอร์สเราสอนกันทำไมครับผมนำเสนอแบบนี้ ถ้าคุณมองหาคอร์สที่ต้องเรียนนานๆ10 ชั่วโมงขึ้นไป เนื้อหาแน่นๆ ทฤษฎีเยอะๆ คอร์สนี้ไม่สามารถตอบโจทย์นั้นของคุณได้ ข้อเสียไหมข้อเสียไหมเอ้ย เพราะอะไรอะเชื่อมแล้วนะ ผมจะเชื่อมเข้าข้อดีแล้วนะ ฟังดีๆนะ เพราะคอร์สนี้ถูกออกแบบมาให้เรียนจบได้ภายใน 3 ชั่วโมง ถามว่าทำไมมันถึงสั้นได้ขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่าผมเชื่อว่าคุณอะมาลงเรียน คุณไม่ได้อยากได้ทฤษฎีเยอะแยะ เรียนให้ปวดหัวจริงไหมแต่คุณอยากได้ทางลัดในการทำโพสต์ขาย ให้เอาไปขายแล้วลูกค้าทักเยอะๆขายให้ได้เยอะๆยอดขายเยอะๆมีตังค์เยอะๆจริงไม่จริง ดังนั้นการที่คอร์สนี้เรียนแค่ 3 ชั่วโมง มันจึงได้ถูกแทนที่ไอเนื้อหาจำนวนมหาศาลน่ะด้วยทฤษฎีบทที่มันไม่สำคัญตัดออกเปลี่ยนเป็นเคสตัวอย่างจริง ที่คุณเอาไปใช้ได้จริง พร้อมสูตรที่คุณเพียงแค่เดินตาม 1 2 3 4 5 คุณก็สามารถสร้างโพสต์ขายที่ลูกค้าพร้อมตัดสินใจซื้อได้ในทันที ในทุกกระบวนการที่สอนจะมีสูตรและ checklist ให้คุณตลอดทาง เพื่อช่วยคุณทำไมครับ ใช้เวลาเรียนได้น้อยที่สุด แต่สร้างรายได้ได้มากที่สุด คุณคิดว่าการเรียนที่ประหยัดเวลาแบบนี้มันคุ้มค่ามากกว่าไหมเป็นไงบ้าง ข้อเสียที่คอร์สของผมทำไมครับมันไม่ได้สอนเยอะหายไปไหมฮะเวลาคนมาซื้อคอร์สส่วนใหญ่ดูอะไรครับเฮ้ยจำนวนบทเรียนจำนวนชั่วโมงที่สอน แต่คอร์สนี้นั่นคือข้อเสียของคอร์สนี้ไม่ได้สอนเยอะ แล้วทำไมถึงไม่สอนเยอะล่ะเห็นไหมว่าข้อดีคืออะไร น่าสนใจไหมตอนแรกผมบอกข้อเสียอะไรไปคอร์สของผมสอนสั้นไม่ได้สอนนานนะทฤษฎีไม่เยอะนะถ้าคุณอยากไปเรียนทฤษฎีเยอะคอร์สนี้ไม่เหมาะคุณแน่นอนบอกแล้วถูกต้องไหมแต่ผมก็เปลี่ยนมันมาเป็นข้อดีคืออะไรเฮ้ยถ้าคุณอยากเรียนจบเร็วๆไงมีสูตรไปทำไงคุณอยากได้ทางลัดไม่ใช่หรอไม่ต้องปวดหัวไม่ใช่หรอคุณไม่อยากเรียนข้อมูลเยอะๆไม่ใช่หรอเฮ้ยมาเรียนคอร์สนี้สิมันมีสูตรให้คุณน่าสนใจน่าซื้อขึ้นไหมจริงไหมอ่ะเผื่อใครฟังนะและอยากซื้อนะครับสามารถทักไปได้ในบ้านเขียวนะใน Line @wz.bit ได้เลยนะฮะโอเคไหมเผื่อมีคนอยากซื้อนะฮะเป็นไงบ้างแค่2ข้อนี้คุณคิดว่าถ้าคุณทำตามลูกค้าจะโดนป้ายยาไปมากขนาดกันคุณลองนึกภาพตัวเองใช้สูตรเหล่านี้แล้วลูกค้าทักมาไม่ขาดสายดูสิฮะเมื่อถึงตอนนั้นคุณจะรู้สึกดีมากแค่ไหนกันจริงไหมคุณจะรู้สึกยังไงอ่ะเก็ตไหมฮะ